พลพรรคนักปรุง homecooked
สโคนที่พลนำมาฝากในวันนี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือกลิ่นและก็รสชาติที่โดดเด่นมากของวานิลานะครับสโคนตัวนี้นะครับอร่อยได้โดยไม่ต้องพึ่งครีมหรือพึ่งแยมแต่อย่างใดไปทำกันดีกว่าครับเอาละครับเราจะเริ่มจากส่วนประกอบของแห้งก่อนนะครับซึ่งได้แก่แป้งนะครับน้ำตาลทรายผงฟูครับและเกลือเราจะเดินเครื่องนะครับสักประมาณยี่สิบวินาทีให้ส่วนประกอบของแห้งเข้ากันดีครับอ่าหลังจากส่วนประกอบของแห้งเข้ากันดีนะครับสิ่งต่อไปที่เราจะใส่ก็คือเนยครับเนยเราจะใช้เป็นเนยเย็นนะครับและเพื่อให้เขาเข้ากับแป้งได้ง่ายนะครับเราหั่นเป็นเต๋าเล็กๆครับแล้วเราก็เดินเครื่องต่อครับ สิ่งต่อไปที่เราจะใส่นะครับก็คือครีมแล้วก็กลิ่นของวานิลาครับอันนี้นะฮะจะเป็นครีมซึ่งพลจะใส่กลิ่นวานิลาเนี่ยลงไปผสมเลยวานิลาตัวที่พลจะใช้ของแมคคอมิกตัวนี้นะครับเป็นตัวพรีเมียมนะครับซึ่งเป็น artificial flavor นะครับตัวนี้จะมีส่วนประกอบของวานิลาสกัดที่ค่อนข้างสูงนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบที่สกัดจากโกโก้และก็ใบชานะครับให้กลิ่นหอมของวานิลาที่เข้มข้นมากทีเดียวครับจะใช้ชงเครื่องดื่มจะใช้ทำเบเกอรี่ทำไอศครีมได้หมดเลยครับซึ่งวันนี้เราเอามาทำสโคนนะครับพลจะใส่ลงไปในส่วนประกอบของวิปครีมครับเสร็จแล้วนะครับเราจะเดินเครื่องต่อครับ แล้วเราก็จะหยอดครีมลงไปครับ จับกันเป็นก้อนแล้วเราหยุดเลยครับผมเราไม่ต้องตีนานมากเกินไปนะครับเอาออกจากเครื่องครับพลจะทำเป็นชิ้นเล็กๆจำนวนทั้งหมดสิบแปดชิ้นนะครับเราจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับก็ส่วนหนึ่งประมาณสองร้อยนะครับ ถาดอบของเรานะครับพลใช้เป็นแบบ non-stick นะครับถ้าของเราเป็นแบบธรรมดาก็ ทาเนยรองกระดาษไขนิดหนึ่งนะครับตัวสโคนของเรานะครับนวลแป้งเบาๆนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับเราตบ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 นะครับให้ส่วนประกอบเนี่ยหนาประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับเสร็จแล้วเราก็จะแบ่งมาเป็นหกส่วนครับผม เรียบร้อยแล้วจัดเรียงลงบนถาดอบครับ เตาอบของพลหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับเรานำสโคนเข้าอบสิบห้านาทีครับ ตอนนี้สโคนของเราสุกดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วก็ตกแต่งด้วยไอซิ่งที่โดดเด่นด้วยรสชาติของวานิลาเช่นเดียวกันครับ พักประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ ให้ไอซิ่งของเราเซตตัวก็พร้อมรับประทานแล้วครับ สูตรนี้อย่างที่พลบอกนะครับ ไม่ต้องพึ่งแยม ไม่ต้องพึ่งวิปครีมเลย ลำพังตัวเขาเองก็อร่อยแล้วนะครับ เนื้อร่วนๆ หอมกลิ่นวานิลา ทานกับชา ทานกับกาแฟเข้ากันได้ดี ลองทำดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ